กทูลให้หัวใจก็ สุดบูชาโทอ่อนคำหวานกับเขา แต่กับเรา แค่ทำเป็นน่ารังเกียจแต่เสียน้ำตาขอบคุณหลายๆเด้อ แต่โดนเลิกรักขอบคุณหลายๆเด้อ ทำตามหน้าที่กับเรา แต่ ทำตามหัวใจ อยู่แบบรึ กันไป ต่างอะไร กับการ อกหัก ร้องไห้ไม่รู้กี่หนมีแฟนเป็นคนหมดรัก เจ็บนานกว่าการอกหัก เสียมากกว่าเสียน้ำตา
1กับ3ครับ ครับกลางก็เหมือนกันครับ ใช้1กับ3เหมือนกันครับ ฝั่งละ2ใบครับ
สวัสดีครับนี่ครับนี่ครับ
เบสก็ฝั่งละ2ใบพ่วงกันครับ
วิธีการ ใช้งานครับครับ
ไม่ยากครับถอดก็ถอดแค่นี้
ลุงอ้วนก็บอกวิธีการใช้ลองถอดเสียบลองถอดเสียบดูครับ
ถอดเลยครับลองถอดดู
เดี๋ยวลองถอด ลองถอดลองเสียบดูครับ <laughs> ต้องเสียบ
ถอด กดมาอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวไปเสียบกลับกันได้เลยครับ
กดมาอย่างนี้ครับแล้วก็ถอด
โอเคครับ ครับ
เพราะมันจะมีรูใหญ่กับรูเล็ก
นี่ครับ
ที่เหมือนไอ้ที่ปลั๊กที่เราต้องเสียบใช่ไหม
รูใหญ่จะอยู่ข้างบนครับรูเล็กอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับ มันปลั๊ก power นะครับ
อืม
เสียบเข้าไปตรงๆเลยครับ
เสียบปุ๊บก็หมุนครับ
ก็หมุนปั๊บ
ปึ๊บหนึ่งด่านอ๋อ
ดังใช่ครับ
ครับ
เข้าล็อกเข้าไปอย่างนี้
เอาลองดูครับ
เพราะถ้าหมุนออกมันจะไม่ออกต้องกดครับใช่ครับ
ครับ
ครับ
อืม
นี่ครับต้องลองเสียบดู
โอ้
บางจุดเอากลับหัวกันนะครับฝืนเข้า
ยาวเลย
<laughs> มันไม่ดังครับ
ถ้ากลับทางมันจะไม่เข้านะครับ
เดี๋ยวถ้าไปฝืนใส่มันก็บางครั้ง
นี่ถ้ากลับทาง
อ๋อถ้ากลับทางไม่
มันไม่เข้าครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ไม่เข้า
เข้าล็อก
บางคนเวลาถึงมาเมาหน่อยงัดเข้านะ <laughs> งัดเข้าแล้วออกไม่ได้ครับออกไม่ได้
ยัดเข้าไปเลยไง ร้อย หมุนย้อนเลย
ครับ
นี่ครับนี่
สัญญาณก็เหมือนกันถ้าจะถอด
ครับ
ก็กดนี้เข้าก็ดึงออกเลยครับ
ครับส่วนมากพวกนี้ไม่ค่อยได้ถอดตรงนี้
อ๋อ
ครับ
ครับผม ครับ
แต่ถ้าจะถอดต้องปิดเครื่องก่อนครับ พวกสัญญาณ
มาลองปิดเครื่องดูก่อนครับลองปิดเปิดปิดเครื่อง
ลองปิดเปิดดูครับ
หมุน volume ลงก่อนครับ
ไม่ปิดที่เลยที่พี่เจอเพราะพี่อยู่ตอนไหนผมไม่อยู่ผมไม่รู้
ลองเปิดดูครับ
เอาลองหลายๆคนเลยครับ
ลองดูครับลองดูครับหลายๆคน
พี่กับล่างขึ้นบน
เอา volume ลงก่อนครับ
อะไร
หมุนอย่างนี้ครับหมุนมาอย่างนี้
ครับหมุนลงก่อนครับ
นี่คือปิดครับ
นี่เราพัน เอา1กับ3ครับ parallel ครับชุดนี้เป็นชุดอัปเดต8x8ครับชุดนี้ เดี๋ยวชุดนี้อัพเผื่อ8x8ครับเนี่ย
ครับ
ปิด power amp นะครับ
อันนี้นะ
ครับผม
ชู
ครับครับปิดอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปิดเบรกเกอร์เลยครับเบรกเกอร์ครับผม
นี่เนาะเอาปิดได้เลยซ้อนกันโช
ใช่ครับ เนี่ยครับโอเคครับเปิดครับคราวนี้ครับ
ตัวนี้ก่อน
ชินแล้วครับ นี่ครับ มัน
ต้องรอ reset
ครับเปิด power amp ครับคราวนี้ ครับผมเรามาดัง delay ทำงานก่อนครับดังแก๊กครับ
อันนี้ได้แล้วก็ไปตัวนี้ต่อ
ครับ ครับผม นี่ครับ เอาขึ้นเลยครับขึ้นสุดแล้ว1กับ3ชั้นล่างก็1กับ3ครับ นี่ครับ เสียงขึ้นแล้วคราวนี้
ละ
ครับ7กับ8ครับนี่
อืม
กับผม
เปลี่ยนเพลงก่อนครับ เพลงนี้อาจจะแดง <laughs> ครับนี่ครับก็ประมาณนี้ครับ
ลิขสิทธิ์
ลองไล่สายอีกรอบครับจะถ่ายไว้ดูครับ ครับ
ไม่เคย
ครับ
จังหวะแรกคือ ดีกว่าก็แค่ มาก่อนนอกกันถูกบั่นทอนใจ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ลองปิดครับลองปิดดูครับ
บ่แน่ใจ
ลองปิดดูครับปิดดู
และบ่กล้าถาม
ลองปิดดูครับปิดให้ชินครับ
ล่างขึ้นบนนะฮะ
<laughs> ลองปิดดู
ปิดตรงนี้
หมุน volume level ลงก่อนครับ volume ลงก่อนครับ มาดูตู้ sub bass เทอร์โบครับตัวนี้เป็นอัปเดตขึ้นมาเป็นตะแกรงปั๊มครับ นี่ครับชุดนี้ครับโอ้โหครับ TD1 สวยๆครับนี่ครับ TD1 เป็น1290 400 วัตต์นะครับแหลม unit คอม 44 ได้แบบในตัว1คู่1 12 นิ้ว นะครับนี่นะครับชุดนี้ชุดอัปเดตขึ้นมาครับนี่ครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับ12 นิ้ว TD1 ใช่สวยมันเราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ sub bass ลูกค้าอัปเดตเพิ่มเติมนะเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานฟิลเตอร์นะครับ18 นิ้วดอก 18 Pro 2 ไม่อัตราภูเขา 20 มิล ชุดนี้อัพมาจากชุด 79,900 นะครับตัวนี้ก็เป็นชุดโปรใหม่ครับตัวนี้เป็น 89,900 ครับตัวนี้ รวมจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ นี่โปรโมชั่นนี้เด็ดๆนานๆที่มีครั้งนะครับ นี่นะครับ
คนมาช้า ได้ใจความรักก็เธอทูลให้ หัวใจก็ สุดบูชาโทอ่อนพวานกับเขา แต่กับเราแค่ตามยังด่า รักเกียรติแต่เสียน้ำตา บ่เลิกลาแต่โดนเลิกรัก ทำตามหน้าที่กับเรา กับเขา ทำตามหัวใจ อยู่แบบยื้อยื้อกันไป ต่างอะไร กับเดือนอกหักอกหักเราได้ไหม ร้องไห้ไม่รู้กี่หนมีแฟนเป็นคนหมดรักเจ็บนานกว่าการอกหัก เสียมากกว่าเสียน้ำตา
power เหมือนกันครับ อย่าให้ไฟมันกิบครับ เวลาเปิด มันจะมีไฟขึ้นอยู่ครับ
ตอบแทนรางวัลน้ำใจ100 บาท สำหรับลูกชาย ของคุณแม่นะคะ
ครับดู เวลาเสียงขึ้นต้องดูไฟด้วยครับ
เอาผู้บ่าวข่อยตัวนี้
อย่าให้ครับ ครับ อย่าให้มันกิบเกินครับ
เจ้ามาแต่ใส่เท่า
นี่ยังไม่ถึง
ถึงครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ
มาก่อน
นี่ครับก็อยู่สำคัญก็อยู่ที่ sound เลยครับ sound ที่เปิด
เอาลองปิดดูครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายออกทั้งหมดเลย
ลองปิดดูครับ จะถอดสายให้ลองเสียบดู
ให้ลองเสียบเสียบโดน
ได้ได้
<laughs> ลองหมุนครับ
ถูกไหมครับ เอาปิดเลยครับ
นี่ครับชุดนี้เป็นอัปเดต 8x8 นะครับนี่ MT 4008 ครับ
เอาปิดเหมือนเดิมครับ เอาเสียงลง
น้อง MT 4004นะครับ Equalizer Quad ไม่ลอยจูนขึ้นได้ตอง
ครับเอาสไลด์ ลง พี่ลอง
9D ปลั๊กไฟมีโวลต์ครับ mix 16 ช่อง rack 12U นะครับ นี่นะครับ นี่ลูกค้าปิดแล้วลองเสียบสายดูครับนี้
อ๋อ
ข้างล่างก่อนครับไล่ขึ้นครับเวลาเปิดไล่ลง ครับ ปิดเบรกเกอร์ครับ ครับเอา ถอดสายเบอร์ 1.5 จะเป็นเสียงกลางครับ ครับ
สาย
ลอง
ดูนะครับ
ตัวนี้มันเป็นสายเสียบ ทั่วไปเลยครับ
ละเอียดข้างหลังเลย
อยากให้ลองหาลองเสียบดูนะครับ อยากจะลองเสียบให้ดูครับเนี่ย บาวเทค18 นิ้วนะครับนี่ตะแกรงปั๊มโรงงานครับ
จะได้ไม่งง
เดี๋ยวลูกค้าลองเสียบสายดูครับ เอาให้ชินเลยครับ <laughs> เอาชินเลย ลองเสียบให้ในตอนแรกครับ ทีนี้เขาเรียกว่าอยู่อำเภออะไรครับ
เอาครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
จังหวัดฉะเชิงเทราตำบลคลองอุดมชลจร
ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลคลองอุดมชลจร
คลองอุดม
ชลจรครับ
ชลจรนะครับ
คลองเดโชจังหวัดฉะเชิงเทรา
คลองเดโชครับฉะเชิงเทราครับ
ที่จะมา
อ๋อลองดูครับ
อาจารย์เป็นนักร้องเองเลยใช่ไหมครับ
อ๋อนี่นักร้อง
นักร้องครับโอ้โหนะครับรูปหล่อครับนักร้องครับ แล้วนี่อะไรครับเนี่ยนักดนตรีไหมครับนี่
ลองดูครับ
นี่อ้วนครับวันนี้
สายเบส
เสร็จนี้ก็จะไปที่วันนี้วันที่
นี่เลยครับ
17 กันยายนเสร็จจากนี้ก็ไปที่ สมุทรปราการต่อนะครับไปสมุทรปราการแล้วก็ อะไรนะ ลำลูกกานะครับไปลำลูกกา แล้วก็อยุธยาครับวันนี้เรามา หลายชุดครับวันนี้ มาหลายชุดครับวันนี้
ฝั่งไหนก็ได้
นี่ครับชุดนี้อยู่ 89,900 บาทครับชุดนี้เพิ่มเติมเป็น 8x8 นะครับ นี่อัพมาจากชุด 79,900 ชุดนี้เป็น 89,900 บาทก็เป็น MT 4008 นะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับรองรับ 8x8 นะครับชุดนี้ ลูกค้าซื้อไว้เผื่ออนาคตนี่คุ้มค่าเลยครับชุดนี้ครับ รองรับการจัด 8x8 ได้ทันทีครับแล้วก็พิเศษช่วงนี้บริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับวันนี้ 17 กันยายน 2567 นะครับ เอาแดดเริ่มมาแล้วครับเห็นลูกค้าลองเสียบดูครับ นี่ครับเมื่อกี้เราลองใหม่ เดินไกลมากเลยครับเมื่อกี้ครับ มาไล่ครับเมื่อกี้ก็เลยกลับมาก่อน <laughs> นี่นะครับ
เส้นไหนก็ได้ครับแต่เดี๋ยว ไปอยู่
ลูกค้าลองเสียบสายครับชุดนี้
ฝั่งเดียวกัน
ใครที่กำลังมองหาเผื่ออนาคตนะแนะนำชุดนี้เลยนะครับ นี่ครับชุดนี้ครับเผื่ออนาคตครับนี่ครับไม่ลอย จูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ตรง 9D ครับ ชุดนี้ชุดเผื่ออนาคตครับชุดนี้ รองรับ 8x8 ได้ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เสร็จจากนี้ก็ไป ต่ออีกครับสมุทรปราการ ลำลูกกาอยุธยาครับ
ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน
นครสวรรค์แล้วก็ขึ้นไปเหนืออีกครับวันนี้ นี่ครับนี่ นะครับสดๆอีกหนึ่งวันครับวันนี้ เสียงไมค์ดังไกลครับดังไกลมากครับเสียงไมค์ ย้อนไปถึงตึกนู่นนะครับไกลตึกโรงงานนะครับ เดี๋ยวพิธีการเสียบสายก่อนครับอันดับแรก นี่เสียบสายเสร็จก็มาเสียบข้างหลังต่อครับ เสียบข้างหลังต่อ นี่นะครับนี่ครับเสียบสาย ลูกค้าต้องรู้วิธีการต่อสายอะไรต่างๆก่อนนะก่อนที่จะลองเสียง สักเพลงไหมครับ <laughs> นักร้อง <laughs> นี่ครับการต่อสายการต่อลิงก์ระบบสาย 1290 400 วัตต์นะครับนี่ครับ TD1 12 นิ้ว1คูณ1นะครับ ชุดแขนโรงงานสลักปืนหูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับท่านที่กำลังมองหาชุดเผื่ออนาคตก็แนะนำชุดนี้เลยครับคืออัปเดตเป็น8x8นะครับ เพจหลบฝนชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนนะครับ ฉะเชิงเทรานี้น่าจะหลายชุดนะครับที่ขึ้นมาส่ง ยังอยู่ใกล้ๆกันอีก2ชุมชนนะครับ นี่ครับ
ครับดันลงครับดันลงมาเลย
นี่นะครับ
อ๋อมันเป็นอันนี้มันปลั๊ก
เวลาต่อ
ก็ฝากติดตามชุดนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ นะครับก็ไปต่อสายครับนี่ครับเสียบสาย
กดลงไปให้มันดังแก๊กนะครับ ถ้าไม่ดังแก๊กนี่ มันจะไม่ติด ไม่ติด ครับ
เปิดแอมครับคราวนี้ครับ
ลองดู
เปิดเบเกอร์ครับ เบเกอร์ครับ นี่ครับ power amp ครับ delay ทำงานก่อนครับ โอเคครับ หมุนเลยครับ channel 1แล้วก็ channel 3ครับ จะดูเพลงก่อนครับ ครับ ขึ้นแล้วคราวนี้ โอเคครับ
หัวใจก็ สุดบูชาโทอ่อนผวานกับเขา แต่กับเราแค่ทางยังด่า
โอเคครับเรียบร้อยครับ
รักเกียรติแต่เสียน้ำตา บ่เลิกลาแต่โดนเลิกรั
ลองไหมอาจารย์มาจะลองให้
ก
ลองไหมเดินไหมลองไหม
ทำตามหน้าที่กับเรา
จานเอาเลยครับ
กับเขา
เช็ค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 สวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับทดสอบทดสอบ เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมว่าน่าจะย้อนตึกหรือเปล่า
ใช่ครับสะท้อน
พื้นที่มันโล่ง
น่าจะย้อน ถึงกิโลไหมครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณกิโลหนึ่งครับ
ถึงครับถึงครับประมาณ
ประมาณกิโลนึงถึงถึง
เพราะว่าถ้าน่าจะเชียงใหม่น่าจะย้อนตึกอาคารนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่
เช็คสวัสดีครับ
น่ะ
น่าจะอาคารนั้น
ใช่ครับ
ประมาณกิโล
ย้อนตึกนั่นแหละตรงนู้นแหละ
น่าจะย้อนตึกถ้าตึกนี้จะไม่ใช่ครับไม่ใช่หรอกประมาณกิโลผมเดินไปเมื่อกี้เดินไปไกลครับหมามันไล่ตรงนั้นผมก็เลยกลับมาก่อน
อ๋อ
มันมีตัวหนึ่งอยู่นะ
ไปโคตรไกลอ่ะ
ไม่ไกลไม่ไกลครับเนาะ
ไม่ไกลครับ ไกลครับไกลครับ
ไกลประมาณ เดินขึ้นเหนือครับ
อันนี้ระยะนี้ก็ประมาณ60 เมตรได้สบายเลย
10 เมตร แต่ไปได้อีกนะครับน่าจะไปได้อีกต้องขับมอเตอร์ไซค์ลองดูครับ
ครับแล้วขับร้องมาเลยไง
เดินไม่ไหวครับ เดินไม่ไหวครับ เช็คสวัสดีครับทดสอบทดสอบเช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับชื่อวอนวอนชื่อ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 สวัสดีครับ สวัสดีครับทดสอบ น่าจะย้อนอาคาร
ย้อน
ย้อนไกล กิโลนึงครับเสียงไหม
ถึงครับ
ประมาณกิโลหนึ่งครับนะ
ประมาณ1 กิโล
ประมาณ1 กิโลครับน่าจะ ไม่ก็สุดยอดครับตัวนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พอมาก
ครับโอเคครับถ้าไม่เอาสักเพลงหรือว่าต้องรอเย็นก่อนครับ
ต้องรอเย็นต้องรออะไร
ต้องเย็นก่อนครับ
ต้องรอเผาหัวกัน
ต้องเราพร้อมหัวก่อน
ต้องรอไอ้นี่
อ่ะโอเคครับปิดนะครับ
กิน
อ่ะลองปิดเองครับปิดเองครับ เปิดปิดเก็บไม้ไว้ก่อนนะครับเพราะแดดมันร้อน
แดดร้อน
ที่เปิดก็กดแค่นี้ครับ กดแค่
กดค้าง
กดค้างไว้ แต่ว่าถ้าเรากดครั้งนึงมันจะเป็นมิวนะครับเป็นมิว แต่ถ้ากดปุ๊บมันจะไม่ดังขึ้นว่ามิวต้องกดล็อกก่อนครับ กดแค่ ครับประมาณนี้ ไว้ก่อน
เรียบร้อย